สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตบ้านดินนะครับผม เราห่างหายไปนานนะครับ บ้านดินหลังนี้อยู่ม่วงสามสิบนะครับผม บรรยากาศ นี่ครับรอบล้อม ตัวบ้านก็จะเป็นไม้ดอก กระเจียว ดอกข้าวพรรษา แล้วก็แปลงกล้วย อ้อยไผ่ อยู่บนทางเท้านะครับผม อยู่ทางเดินเข้าไปในตัวบอดี้บ้านนะครับ แล้วก็มีทุ่งนา ล้อมรอบนะครับ มีบ่อสระ ปลา อยู่ข้างบ้านนะครับผม เป็นสระบัว ก็ได้เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะครับ เป็นช่วงหน้าแล้ง ที่เราเอาไว้ประกอบอาหารเอง นี่ครับบรรยากาศด้านหลัง ด้าน
สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดู
ข้าง
บ้านดินนะครับ หลังจาก ปั้นเสร็จนะครับ เราจะมาดู ตอนนี้เตรียม ตกแต่งภายในนะครับ บรรยากาศได้เลยครับผม ติดฝ้า นี่ครับด้านใน นี่เป็นห้องโถงนะครับ เราจะพาไปดูห้องนอนนะครับ ยังเป็นโทนสีฟ้าเช่นเดิมนะครับผมห้องนอน ดูครับบรรยากาศ ภาพรวมนะครับนี่เป็นหลังคานะครับ เห็นความแตกต่างไปเลยครับใส่ฝ้าเข้าไปครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศของ ห้องครัวครับ นี่ครับห้องครัว นี่ครับ ปล่อยโล่งนะครับ อากาศเย็นสบายมากครับ นี่ครับคือด้านในภาพรวมนะครับ เราจะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ แต่เป็นห้องโถง อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ จะเป็นด้านหน้านะครับนี่ครับ คร่าวๆ เรียบร้อยเลยครับผม และนี่ก็เป็นมุมกว้างรอบบ้านนะครับผมเป็นตัว body ฝั่งตะวันออก บรรยากาศข้างสระ ตื่นเช้ามาบรรยากาศร่มรื่นมากครับผมอากาศดีมากครับ และก็ตรงนี้ก็จะเป็น body หน้าบ้านนะครับผม ไว้ จอดรถไว้รับแขกนี่ด้านข้างของบ้านนะครับสวยงามฝากติดตามด้วยนะครับ